สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีตอนแลงเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักทุ่มล่ะ <laughs> ประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิมาหมักหมูไปย่างค่ะ อันนี้คือหมูเฮาที่เฮาเตรียมไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราสิมาหมักหมูง่ายๆค่ะ บ่ได้ใส่อิหยังมากมาย ใส่ผงนัว <coughs> ผงนัว น้ำปลา เอ้ย อิหยัง เกลือค่ะ อันนี้ก็สิเป็นชูรสนะคะนะ เดี๋ยวก็สิใส่ลงไป หว่านๆ ลงไปจ้ะ ขาวจนพูนอยู่ โอ้ย บ่แซ่บก็ลองเบิ่งค่ะแม่เนาะจ้ะ แล้วก็รสดี ใส่ฮอดรสดี ผงนัว หมักง่ายๆ ค่ะ ย่างหมู แล้วก็ <coughs> ใส่ อันนี้คือนิดหน่อย น้ำตาลคีโตร เพิ่นว่าเด้ เพิ่นว่าเด้ล่ะ แต่สิสั่งเนาะ แล้วก็ซอสฝาเขียว บีบลงไปค่ะ กระเทียมเบิด บ่ได้ใส่กระเทียมซ้ำ แล้วก็ซอสหอย นี่ บ่แซ่บก็ลองเบิ่งค่ะแม่ แล้วก็เด็กตาสมบูรณ์ หยดๆ ลงไป ซีอิ๊ว บ่แซ่บสิไปไสเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คั้นจ้ะบาดนี้ ทำการคั้นนะคะ มือนี่เฮาล้างแล้วเด้อจ้ะ บ่เป็นหยัง เฮ็ดกินเอง <laughs> แล้วก็คั้น ขยำ ขยำ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังค่ะ กระเทียมเบิดอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ใส่ ใส่เท่าที่มีก่อนนะจ๊ะ ก็หมักไว้ค่ะ หมักไว้นะคะทุกคน สี่ตอนจ้ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เราหมักหมูแล้ว เราก็สิเอาไปย่างนะคะ นี่ค่ะทุกคน เฮาก็สิเอาใส่หม้อนี้นะคะ ดึงออกมาก่อนจ้ะ แล้วเฮาก็จะเอาหมูที่เฮานี่นะคะ เตรียมไว้ ที่เฮาหมักว่าหั่นนี่แหละจ้ะ เอามาใส่หม้อนะคะ นี่ บ่เคยใส่หม้อ <laughs> มันสิเป็นจั่งใดล่ะก่อน โอ้ เอาชิ้นตอนน้อยอะ นี่ สองตอนก่อนจ้ะ นี่นะคะ เอาเข้าไป นี่ เปิดจั่งใดก่อน เดี๋ยวเด้อจ้ะ เอาเข้าไปแล้ว <laughs> เปิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะคะทุกคน หาปุ่มเปิดก่อน พี่น้อง มันใส่จั่งใดเนี่ย ฮะ ข้อยต้องหมุนจั่งใดก่อน ทุกคน มันใช้ยังไง มันต้องกดอะไรอะ <laughs> คือเราต้องกดอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ข้อย มันเลือกจั่งใดนี่ เลือกจั่งใด ใส่บ่เป็น ตาย เทม องศา 200 องศาบ่ 60 องศา อ๋อ หรือมัน อันนี้บ่ต้องเลือกค่ะ เฮาตั้งอันนี้เอาบ่ อ๋อ ถ้าเป็นอันนี้ให้ประมาณ 180 180 60 180 กูตาย ใส่บ่เป็น แล้วมันประมาณ 25 ถึง 30 นาที ถ้าเป็นไก่นะคะทุกคน ถ้าเป็นไก่มันจะมี เป็นอีหยังนี่ เป็นกุ้ง เป็นไก่ อันนี้เป็นหยัง เป็นหมู เป็นปลาบ่ โอ้ย จะเป็นใส่ยากเว้ย มัน 15 ถึง 20 ถ้าเป็นหมูบ่ อันนี้พี่น้อง หมูบ่ ถ้าเป็นหมูก็น่าจะเป็น 15 10 ถึง 15 เดี๋ยวมันหมุนไปทางไหนก่อน อ่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน เฮาจะเอาประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน หมุนใส่นี่ อ่ะ ประมาณนี้แหละจ้ะ ใส่บ่เป็น เดี๋ยวรอนะคะทุกคน มันสิเป็นจั่งใดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิมาเปิดเบิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งก่อนว่า มันจะเป็นแบบใดนะคะ นี่นะคะทุกคน ลุ้นนำกัน โอ้ ทุกคน เอาให้เบิ่งค่ะ ป๊าด มันสุกแล้วบ่ก่อน มันยังบ่ทันสุกค่ะ ปีนด้านค่ะ ปีนด้าน กลับด้านเด้อค่ะ <laughs> ปีนด้านเพิ่นว่า กลับด้านค่ะพี่น้อง นี่ เราจะเอาเข้าไปอีก อุ้ย หอม นี่ 15 นาทีเหมือนเดิมค่ะทุกคน นี่ อุ๊ย ทุกคนมาเบิ่งอีกด้านหนึ่ง อู้ ได้ค่ะ ได้แล้ว นี่ได้แล้ว เดี๋ยว ยับอันนี้ไว้ก่อน มันฮ้อนคักเนาะ เห็นบ่ อันนี้ ป๊าด หอมขนาด แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันสุกคักนะคะ ทางในมันน่าจะบ่ทันสุก แต่ว่าสีมันก็น่าจะได้แล้วนะ เนาะ ได้แล้วล่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยละจ้า ได้แล้ว ได้แล้ว พี่น้องเห็นบ่ ง่าย ทั้งสองทางเลย นี่ทางนี้ก็คือกัน มันสุกแล้วแหละ อุ้ย หอมมาก กินกับข้าวเหนียวน่าจะแซ่บ แต่ว่าบ่เอา <laughs> ไม่เอาค่ะทุกคน มาค่ะ ตอนใหญ่ๆ เลย สองตอน สองตอน ใส่ห่อข้าวมื้ออื่นเช้าจ้ะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอาใส่จานนะคะ อันนี้ที่เหลือนี่เราจะเอาใส่ตู้ไว้ค่ะ หมักใส่ตู้ไว้ หลังจากได้แล้วสิซอย ซอยใส่ตลับเลยจ้ะ เดี๋ยวนะมันร้อน โอ้ย สุกอยู่ ไผว่าบ่สุกนะจ๊ะ โอ้โห นุ่มมาก ซอยใส่ตลับจ้ะ หมูสามชั้น ไผว่าบ่สุก <laughs> ใครว่าไม่สุก เราเองนะคะ มันร้อนเด้อจ้ะ ต้องหาแนวคีบ เห็นบ่จ้ะ อุ้ย ฉ่ำๆ เลยค่ะทุกคนดู ฉ่ำๆ เลย อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ อุ๊ย มันตอนใหญ่ค่ะ อุ้ย เอาสิ ซอยใส่ห่อข้าว ป๊าด น้องเห็นบ่ สุกดีเด้อเนี่ย ไผว่าบ่สุก เจ้าของว่าเอง <laughs> ซอยไว้ค่ะ ชุบ ชุบ อุ๊ย น่ากินมากอะ นี่ค่ะทุกคน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้เนาะ ใส่ นี่ค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว จะเอาใส่ตลับนะคะ ตลับเราอยู่ไหนก่อน แต่ตลับเราดีกว่า ใส่ตลับนี้ แต่ว่ามันเป็นตาหล่นแท้ละ ใส่ตลับนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะคะทุกคน ขอชิมนะคะ มากิน แซ่บแฮง ใส่ตลับนะคะ ย่างหมูค่ะ ฉ่ำๆ เลย อุ๊ย แซ่บ ชิมดูเมื่อกี้หนึ่งตอน ตอนหน่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นห่อข้าวพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ กับข้าวเรานะจ๊ะ นี่ฉ่ำมาก ปิดฝา โอเค ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้า ไปละจ้า พ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ